ที่สำคัญนะคะนั่นก็คือมินิคอนเสิร์ตจากทั้งสามคนนะคะจากศิลปินของเราทั้งสามคนเลยเพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะน้องๆก็พร้อมที่จะรับประทานอาหารแล้วนะคะถ้าเกิดว่าพี่ๆแฟนคลับนะคะอยากจะรับประทานอาหารเร็วๆช่วยกันเสิร์ฟได้เลยนะคะนี่เลย แน่นะคะ เอาล่ะเอาล่ะนะคะหลายๆคนพร้อมแล้วนะคะ อาหารของเราเริ่มเสิร์ฟให้กับน้องๆครบทุกโต๊ะแล้วนะคะแต่ว่าพี่ๆค่ะเช็คได้เลยบ้างแต่ว่าแน่นอนนะคะว่ามางานของธนาคารกรุงศรีนะคะทุกๆครั้งมีเซอร์ไพรส์แน่นอนนะคะทุกๆครั้งอย่างแน่นอนเลย เป็นแฟนคลับหรือเปล่าไม่ทราบนะคะสำหรับรถนะคะทะเบียนดชดารอลิงเจ็ดศูนย์เก้าหกนะคะรบกวนเลื่อนรถด้วยนะคะตอนนี้ค่ะรถทะเบียนดชดารอลิงนะคะเจ็ดศูนย์เก้าหกนะคะสำหรับน้องๆด้านหลังนะคะยังได้อาหารแล้วก็น้ำไม่ครบเลยนะคะถ้าเกิดว่าพี่ๆแฟนคลับอยากจะช่วยนะคะเสิร์ฟอาหารให้กับน้องๆได้เลยนะคะน้องๆด้านหลังกำลังรออยู่เลยค่ะเดี๋ยวเราจะได้รับประทานอาหารไปพร้อมๆกันนะคะสำหรับน้องๆทุกคนที่กำลังรออยู่ด้วย ผู้บริหารของเราค่ะคุณแดงฮาโซโน่นะคะได้มอบของที่ ให้นะคะ หนึ่งสองสามเย้ อ่า ยกต่ำๆลูกเดี๋ยวบังหน้า อ่ะพร้อมนะคะ หนึ่งสองสามเย้ โอเค เอาละค่ะขอบคุณนะคะแล้วก็เมื่อเช้านี้แฟนคลับทุกท่านเลยนะคะที่เขียน คุณแดงของเรานะคะให้เกียรติมอบเองเลยค่ะ เดี๋ยวเราสักครู่นะคะเดี๋ยวขออีกหนึ่งท่านนะคะเดี๋ยวขอเรียนเชิญพี่ซานีด้วย อ๋อ โอเคค่ะขอขอบพระคุณนะคะศิลปินแล้วก็คุณแดงฮาโซโน่ด้วยแล้วก็ แล้วก็โอกาสนี้นะคะเดี๋ยวขอเรียนเชิญค่ะคุณสุวรรณปิ่นแก้วนะคะขอจะปรบมือให้ด้วยนะคะวันนี้ค่ะได้ เดี๋ยวจะมาขอขอบคุณนะคะธนาคารกรุงศรีที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ขึ้นค่ะเรียนเชิญเลยค่ะ
เอ่อดิฉันนะคะเอ่อสุวรรณาปิ่นแก้วค่ะผู้ปกครองสถานสงเคราะห์เด็กหญิง BannRajvidhi ค่ะเป็นบ้านที่มีลูกสาวมากมายนี่นี่แค่ส่วนเดียวนะคะจริงๆแล้วเรามีลูกถึงเกือบห้าร้อยคนนะคะแต่กลางวันนี้เขาออกไปเรียนหนังสือภายนอกนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณทางวันนี้ต้องนอกจากต้องขอบคุณทางเอ่อทางกรุงศรีแล้วเนี่ยนะคะน้องๆเอ่อจาก เอ เอฟ ทั้งสามท่านแล้วก็ต้องขอขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนด้วยนะคะที่ได้มาเยี่ยมBannRajvidhiในวันนี้ค่ะก่อนอื่นดิฉันอยากขออนุญาตเล่าเรื่องราวของBannRajvidhiสั้นๆนิดเดียวนะคะว่าเป็นมาอย่างไรนะคะลูกๆBannRajvidhiเนี่ยนะคะเรามีกันถึงเกือบห้าร้อยชีวิตนะคะตั้งแต่หกขวบจนถึงยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ขวบเลยนะคะทุกคนเป็นเด็กที่มาจากครอบครัวที่ประสบปัญหาจากสังคมต่างๆนะคะพ่อแม่ยากจนพ่อแม่เลี้ยงดูไม่เหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้บ้านหลังนี้ยังมีความจำเป็นและมีความต้องการอีกมากมายเผื่อท่านมีจิตเมตตานะคะและจะสนับสนุนการดำเนินงานของBannRajvidhiท่านสามารถ จัดเลี้ยงอาหารอย่างเช่นวันนี้ก็ได้สามารถช่วยBannRajvidhiได้หลายๆทางค่ะในท้ายที่สุดดิฉันต้องขอขอบคุณทางกรุงศรีอีกครั้งหนึ่งขอบคุณทั้ง
ค่ะ
สาม เอ เอฟ นะคะขอบคุณพิธีกรสาวสวยและทีมงานและแฟนคลับทุกๆคนค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ค่ะขอขอบคุณนะคะคุณสุวรรณาปิ่นแก้วนะคะผู้ปกครองของน้องๆทุกคนนะคะวันนี้ค่ะขอบคุณจากใจเลยนะคะซึ่งธนาคารกรุงศรีของเรานะคะที่ได้จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ขึ้นเอาละค่ะเดี๋ยวขอเรียนเชิญศิลปินด้านหน้านะคะ ขอเรียนเชิญศิลปินด้านหน้าเลยค่ะพร้อมกับผู้บริหารด้วยนะคะขอเรียนเชิญเลยค่ะ เอาละค่ะแล้วก็ผู้ที่โชคดี ขอบคุณค่ะ ได้กรอบรูปกลับบ้านแล้วนะคะตอนนี้มีความสุขแล้ว <laughs> เอาละค่ะแล้วก็นะคะก่อนที่